ในชีวิตคนเราเมื่อเติบโตขึ้น คุณจะตระหนักได้ว่าบางครั้งความรักคือการเดินจากไป แต่นี่ไม่ใช่การบอกลานะ ผมมั่นใจว่าในสักวันผมจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง ผมรักบาร์เซโลนา นี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมคิดว่าถึงเวลาต้องไปแล้ว ท้ายที่สุดผมเกิดที่นี่และผมจะตายที่นี่ เคราร์ด ปีเก้กล่าวถ้อยคำสั่งลาทั้งน้ำตา ในเกมนัดสุดท้ายของเขา ก่อนเจ้าตัวจะแขวนสตั๊ดในวัย 35 กะรัต หากคุณเป็นสาวกบาร์ซ่าหรือคนฟุตบอลที่ได้เห็นทุกจังหวะชีวิตของปีเก้ เชื่อว่าข้อความที่หมอนี่ทิ้งไว้ณสนามคัมป์นู อาจพาคุณหวนคิดถึงโมเมนต์วันวานภายในลิ้นชักความทรงจำของชายคนนี้ไม่น้อยครับ จะภาพเด็กน้อยที่เกิดมาก็เติบโตและถูกหล่อหลอม โดยบาร์เซโลนาตั้งแต่จำความได้ การมาเยือนคัมป์นูเมื่อครั้นยังเป็นเจ้าหนูตัวกระเปียก ไม่นานต่อจากนั้นเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับศูนย์ฝึกลามาเซีย ช่วงหนึ่งออกไปผจญภัยนอกสเปนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทว่าที่สุดแล้วโชคชะตาก็เหวี่ยงปิเก้กลับบ้านหลังแรกอีกครั้ง 2008 ถึง 2009 คือฤดูกาลนับหนึ่งกับบาร์เซโลนาอย่างเป็นทางการ และเรื่องราวต่อจากนั้นคือตำนานครับ ตลอด 14 ปีกับสโมสรแห่งนี้ เคราร์ด ปิเก้คว้าแชมป์หมดทุกรายการที่เขาลงเล่น ภาพ trophy มากมายเกินกว่านักฟุตบอลคนหนึ่งจะคิดฝัน ธรรมเนียมล่าตะข่ายหลังประตูทุกครั้งที่ทีมประสบความสำเร็จ ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งได้ชื่อเป็นหนึ่งในเซนเตอร์ที่ดีที่สุดในโลก อยู่ในบาร์ซ่าชุดต่างดาวที่ว่ากันว่านี่คือทีมฟุตบอลที่ครอบครองยุทธจักรลูกหนัง สำหรับปีเก้เขาไม่ได้แค่อยู่กับทีมในวันที่ทะยานขึ้นจุดสูงสุด หากแต่หมอนี่ยังคงอยู่ตรงนั้นเสมอในวันที่บาร์เซโลนาหกล้ม จากเด็กน้อยในวันวานการฝ่าฟันมาถึงจุดนี้ได้ ปีเก้มาไกลเหลือเกิน เอาล่ะระหว่างที่การเดินทางเคลื่อนตัวไปข้างหน้า ขณะเดียวกันเข็มนาฬิกายังคงทำหน้าที่ของมันไม่หยุดพัก ที่สุดแล้วงานเลี้ยงของเคราร์ด ปิเก้ก็มาถึงวันเลิกราครับ 5 พฤศจิกายน 2022 บาร์เซโลนาเปิด Spotify คัมป์นูต้อนรับอัลเมเรีย เกมเมื่อคืนปิเก้สวมปลอกแขนเดินนำเพื่อนร่วมทีมลงสนาม นี่คือแมตช์สุดท้ายในฐานะนักฟุตบอลอาชีพของเขาละ ก่อนเริ่มเกมทุกคนในทีมสวมเสื้อหมายเลข 3 พร้อมชื่อปีเก้ 92,605 คือจำนวนแฟนบอลที่เข้ามาร่วมอำลาตำนาน ถึงตรงนี้โมเมนต์ซาบซึ้งปนใจหาย คือตลอดทั้งเกมปีเก้สัมผัสบอลไป 76 ครั้ง และทุกครั้งจะมีเสียงปรบมือจากเหล่าอาซูกราน่าดังลั่นคัมป์นูครับ ท้ายที่สุดเกมเมื่อคืนราวนาที 85 ชาบี้เฮอร์นันเดส ตัดสินใจถอดปีเก้ออกมาพัก และนั่นคือวินาทีสุดท้ายของเคราร์ด ปิเก้กับเสื้อตัวนี้แล้ว ระหว่างที่เดินออกจากสนาม เสียงปรบมือสดุดีจากเพื่อนร่วมทีม แฟนบอลหรือแม้แต่คู่แข่งเองก็ตามดังขึ้นไม่ขาดสาย เมื่อนำทุกโมเมนต์ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเทียบเคียงกับสิ่งที่ชายคนนี้ทำเพื่อสโมสร จากการถูกลดบทบาทเป็นสำรองแต่ไม่เคยปลีปากบ่นยอมยกเลิกสัญญาทิ้งค่าเหนื่อยมหาศาลเพื่อพยุงสถานะการเงินของทีม ขอแขวนสตั๊ดแต่ไม่ขอย้ายสังกัด เพราะต้องการปิดตำนานกับบาร์ซ่า ทั้งหมดคงต้องกล่าวว่าเคราร์ด ปิเก้สมควรได้รับมันอย่างไม่มีเงื่อนไขครับ ตัดภาพไปหลังจบเกมสำหรับปีเก้แม้จะเตรียมตัวเตรียมใจมาก่อน และรู้ดีว่านี่จะเป็นวันที่ยากเย็นที่สุดวันหนึ่งในชีวิตนักฟุตบอลอาชีพ หากแต่ถึงเวลาจริงก็ไม่เคยมีใครกลั้นไหว น้ำตาลูกผู้ชายรินไหลอีกครั้งระหว่างกล่าวคำอำลา ผมพูดย้ำเสมอว่าผมจะไม่เล่นให้ทีมไหนอีกหลังออกจากบาร์ซ่า และมันจะเป็นเช่นนั้นไม่เปลี่ยนแปลง เคราร์ด ปิเก้กล่าวถึงบาร์เซโลนาทีมรักของเขา ก่อนเจ้าตัวจะปิดฉากแขวนสตั๊ดครับ